เอาเลยครับผมก็ขอกราบสวีดัสสวัสดีเพื่อนๆชาวแฟนเกม Crystal of Atlan กันอีกเช่นเคยกันนะครับ เป็นยังไงกันครับเพื่อนๆในช่วงนี้สำหรับการอัปเดตกิจกรรมของตัวเกม Crystal of Atlan ว่าจะเป็นในส่วนของกิจกรรม Collab แล้วก็กิจกรรมอื่นๆ ซึ่งหลายๆคนถามผมมาเยอะมากๆเลยว่าเอ้ยทำไมช่วงนี้พี่ไม่ค่อยอัพคลิปเกี่ยวกับเกม Crystal เลย จริง ๆ แล้วนะครับช่วงนี้ผมมีหลายเกมที่จะต้องทำแล้วก็เดี๋ยวมีการอัปเดตคลิปเรื่อยๆเนาะและในวันนี้ครับเราจะมาพูดถึงการเตรียมความพร้อมเกี่ยวกับการมาของอาชีพใหม่ในวันที่ สิบ กรกฎาคมที่จะถึงนี้แล้วนะครับว่าอาชีพนี้มีความน่าสนใจในรูปแบบไหนและที่สำคัญเราควรเตรียมพร้อมอะไรกันบ้าง ถ้าพร้อมกันแล้วกลับไปรับชมคลิปฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้ครั้งหนึ่งไลค์แล้วถ้าเพื่อนๆชื่นชอบ ผมฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับและสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกที่สะดวกและประหยัดกว่าการเติมเองตรงร้านนี้เลย Over Top Up มีบริการดีๆเยอะแยะมากมายสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจ ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้ก็ขอฝากกันไว้ด้วยอยากเติมเกมต้องร้าน Over Top Up หากคุณต้องการเล่นเกม พี ซี ในขณะที่อยู่นอกบ้านพร้อมความหน่วงระดับต่ำและคุณภาพ หนึ่งพันแปดสิบ พี ลองใช้ OSlink จาก แอล ดี Player ดูสิ เพื่อเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ของคุณจากระยะไกลได้ทุกที่ทุกเวลา และหากมีผู้ใช้ OSlink ใหม่มาติดต่อแฟนเพจ OSlink และบอกชื่อช่อง Zakkanis คุณจะได้รับ วี ไอ พี ฟรีไปเลย หนึ่ง เดือน ไม่อยากพลาด อย่าลืมดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันนะครับ โอเคกันเพื่อน หลายๆคนคงจะทราบกันแล้วใช่ไหมคะว่าหลังจากที่ตัวเกม Crystal of Atlan ได้ทำการ collab กับอนิเมะชื่อดัง One Punch Man และมีการปล่อยในส่วนของ teaser และการลงทะเบียนเกี่ยวกับอาชีพใหม่ที่จะมีการอัปเดตเข้ามาในวันที่ สิบ กรกฎาคมที่จะถึงนี้นะครับสำหรับอาชีพมือปืนนั่นเอง ซึ่งสำหรับสายอาชีพนี้ครับก็สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ลงทะเบียนล่วงหน้าครับเราจะได้รับของรางวัลตามยอดลงทะเบียนตั้งแต่ หนึ่งแสน คนจนถึงกระทั่ง สอง ล้านคน ของรางวัลที่เราจะได้รับแต่ละอย่างครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของทอง ยาฉีดหรือว่ายาเพิ่มเลือดนะครับกับแบตเตอรี่ก้อนนะครับซึ่งทุกอย่างก็จะได้คล้ายคลึงกันนะครับและของเหล่านี้แหละครับเราจะต้องใช้ในการพัฒนาตัวละคร ในวันนี้เดี๋ยวเรามาเตรียมความพร้อมกันหน่อยละกันครับสำหรับการอัปเดตตัวละครใหม่นะครับหลายๆคนหลังจากที่ตัวเกมนะครับเปิดให้บริการมาก็ได้ทำการสร้างตัวละครจนเต็มโควต้าแล้วใช่ไหมครับตัวเกมเนี่ยเราสามารถสร้างทีมผจญภัยได้ โดยที่ทีมผจญภัยตอนนี้เราสามารถสร้างได้สูงสุดอยู่ที่ หก ตัวละคร แต่ละคนอาจจะสงสัยว่าเอ้ยพี่มันสร้างนี่ห้าตัวละครไม่ใช่เหรอ และ หก ตัวละครเนี่ยสร้างได้จากไหน สามารถสร้างได้ทั้งหมด หก ตัวละครครับ แต่เงื่อนไขในการสร้างที่แบบฟรีเนี่ยคุณจะสามารถสร้างได้แค่ ห้า ตัวละครเท่านั้น กรณีที่คุณอยากสร้างตัวละครที่ หก ครับ ทุกคนจะต้องไปที่ร้านค้าในมอลล์กันก่อนนะครับทุกคน โดยที่เพื่อนๆจะต้องมีเหรียญนี้กันก่อนครับ คริสตัลความทรงจำ คริสตัลความทรงจำครับ มันจะเป็นคริสตัลที่จะได้รับก็ต่อเมื่อเราอัพเลเวลในส่วนของทีมนักผจญภัย การอัพเลเวลครับไม่ว่าจะเป็นการเก็บตัวละครหลัก การทำกิจกรรมหรือว่าการปลุกพลังต่างๆเนี่ย มันจะมีสถิติเก็บไว้ แล้วเวลามันทำได้เนี่ย มันจะได้รับ อี พี ไปเรื่อยๆ คือตัวเกมออกแบบมาให้เราสามารถทำทีมนักผจญภัยไว้แบบ patch level เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ ถึงร้อยในอนาคตอยู่แล้วนะครับ ใครที่ขยันเล่นหรือว่าเล่นหลายๆตัวเนี่ย ข้อดีคุณจะได้รับในส่วนของคริสตัลการผจญภัย ซึ่งไอ้คริสตัลเนี่ยครับ เราจะสามารถนำมาแลกการ์ดปลดล็อกตัวละครได้ สำหรับการ์ดปลดล็อกตัวละครเนี่ยคุณจะต้องมีทีมผจญภัยเลเวลเจ็ดก่อนนะครับแล้วก็จะต้องใช้ในส่วนของคริสตัลความทรงจำเนี่ยทั้งหมด ยี่สิบ ก้อน คุณจะสามารถได้การ์ดตัวละคร ซึ่งเราสามารถสร้างช่องตัวละครได้อีก หนึ่ง ช่อง เพียงเท่านี้ครับเพื่อนๆก็สามารถสร้างตัวละครได้ครบ หก ตัวเป็นที่เรียบร้อย แต่หลายคนอาจจะถามมาอีกว่าเอ้ยพี่ผมทำไปแล้วอะผมปลดล็อก หก ตัวละครแล้ว ถ้าตัวละครในเกมอาใหม่เนี่ยเราจะต้องทำการสมัคร ไอ ดี ใหม่เลยไหม เพราะว่ามันไม่มีสล็อตให้เราเปิดแล้ว จริงๆตัวเกมมีการเพิ่มช่องสล็อตให้อีกหนึ่งช่องนะครับ ก็อย่างที่บอกไปครับว่าในวันที่ สิบ กรกฎาคมจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาเนี่ยจะเปิดตัวแล้วก็ทำการปลดล็อกช่องตัวละครอีกหนึ่งช่องให้กับเพื่อนๆนั่นเองทำให้เพื่อนๆนะครับสามารถมาสร้างอาชีพใหม่ในการเล่นนะครับ อาจจะเป็นคลาสใหม่หรือว่าอาจจะเป็นอาชีพใหม่ pure เลยก็ได้นะครับ ซึ่งในส่วนนี้ครับเพื่อนๆสามารถทำได้แน่นอน และนอกจากนี้ครับสำหรับใครที่รู้สึกว่าเอ้ยพี่ถ้าผมไม่อยากเล่นใหม่แล้วอ่ะผมอยากจะสวิตช์อาชีพหรือว่ามีการ trans อาชีพมาด้วยหรือเปล่า อันนี้ผมไม่สามารถตอบเพื่อนๆได้นะครับว่าเอ้ยตัวเกมเนี่ยจะมีบัตรเปลี่ยนคลาสมาให้เลยไหม หรือว่าเราจะต้องทำการเก็บเลเวลใหม่ทั้งหมด แต่เท่าที่ลองเล่นเกมมาตั้งแต่ช่วงที่เกมเปิดครับ ก็จะมีในส่วนของสเต็ปก้าวกระโดดนะครับที่เราสามารถ start level ตั้งแต่ตอนเลเวลหนึ่งนะครับไปเริ่มต้นที่เลเวลห้าสิบห้าได้เลย ก็ใช้เวลาเล่นอีกแป๊บเดียวครับ คุณก็จะเป็นเลเวลหกสิบปลุกพลังเรียบร้อย ส่วนของอาจจะต้องทำใหม่ไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งในส่วนของเนี่ยอาจจะไม่ได้ยากแล้วถ้าเพื่อนๆนะครับทำการเตรียมความพร้อมในส่วนนี้กันไว้นะครับสำหรับการเตรียมความพร้อมที่ผมทำการเตรียมไว้หลักๆเลยครับ ผมไม่แน่ใจว่าในอนาคตเนี่ยเขาจะมีการอัพใบเปลี่ยนอาชีพมาหรือเปล่า ผมก็เลยจะต้องทำการเตรียมของเหล่านี้เผื่อสำรองไว้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกหินตีบวกต่างๆครับ และที่สำคัญครับ สิ่งที่คุณจะต้องเตรียมไว้เป็นอันดับต้นๆเลย นั่นก็คือศิลาโอนย้ายขั้นสูง ซึ่งศิลาโอนย้ายขั้นสูงครับ มันเป็นศิลาที่เราใช้ฟาร์มอุปกรณ์ระดับ Epic Level ห้าสิบห้า สำหรับตัวละครทุกตัวภายในเกม ซึ่งเวลาเราฟาร์มครับ เราสามารถฟาร์มได้จากหลายดันมากๆ แต่เราไม่สามารถการันตีได้เลยครับว่าดันที่เราฟาร์มเนี่ยเราจะได้รับอุปกรณ์ที่ตรงสายนะครับ ผมจะทำการเก็บเจ้าสิ่งนี้ไว้แล้วก็ craft เจ้าสิ่งนี้ไว้เยอะๆครับ เพื่อที่เราจะสามารถใช้เจ้าสิ่งนี้นะครับในการย้ายของจากอีกตัวละครหนึ่งไปให้กับอีกตัวละครหนึ่งนั่นเอง ซึ่งมันจะสามารถย้ายได้ชิ้นต่อชิ้นเท่านั้นนะครับผม แล้วก็มีการเตรียมในส่วนของพวกใบตีบวกครับที่มันสามารถแชร์ร่วมกันได้นะครับ อันนี้ผมก็จะเตรียมไว้นะครับ อันไหนที่แชร์ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับ แต่อย่างน้อยเนี่ยผมมีแชร์ด้วยกันได้เนี่ยทั้งหมดสองใบที่เป็นใบบวกสิบสามนั่นเอง แล้วก็อันไหนที่แชร์ไม่ได้ผมก็จะสามารถใช้กับตัวละครหลักของผมปกติ พวกหินตีบวกต่างๆ ผมจะทำการฟาร์มแล้วก็ craft อยู่ไว้ เพราะว่าพวกหินพวกนี้ครับเราจะต้องใช้ในการตีบวกอุปกรณ์ตั้งแต่บวก สิบสอง เป็นต้นไปครับ ขึ้นเป็นบวก สิบห้า บวก ยี่สิบ ตามที่ทรัพยากรที่คุณมี และนอกจากนั้นครับ สิ่งที่เพื่อนๆจะต้องเตรียมกันไว้ด้วยนั่นก็คือโกต่างๆที่เราจะต้องใช้ครับ ไม่ว่าจะเป็นโกล็อกหรือว่าโกปกติก็ตามครับ อันนี้คือต้องใช้ในการตีบวกที่มหาศาลมากๆนะครับผม ถ้าใครเตรียมความพร้อมในส่วนนี้ไว้ก็จะทำให้การเล่นตรงนั้นเนี่ยง่ายยิ่งขึ้นนั่นเอง และอย่าลืมเตรียมในส่วนของพวกใบในการฟาร์มพวกนี้ไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าเราจะต้องใช้ในการฟาร์ม เราไม่สามารถคาดเดาได้เลยว่าตัวเกมเนี่ยจะมาให้เราสร้างเลยไหม หรือว่าสามารถเปลี่ยนคลาสอาชีพได้นะครับ การเตรียมความพร้อมในส่วนนี้ไว้เนี่ยมันจะทำให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถ craft อุปกรณ์ได้ง่ายยิ่งขึ้นนั่นเอง นอกจากนี้ครับในส่วนของตัวเกม อาจจะมีการอัปเดตในส่วนของเลเวลใหม่นะครับ อาจจะมีช่วง patch เลเวลเจ็ดสิบ มาหรือเปล่ามาพร้อมกัน มันจะส่งผลต่อการทำอุปกรณ์ใหม่เกือบทั้งหมด หรือว่าบางคนนะครับจะใช้วิธีการเลื่อนขั้นอุปกรณ์ตามตรงนี้ได้ ซึ่งรูปปั้นอับแสงครับเป็นรูปปั้นที่เพื่อนๆสามารถได้จากศึกหมากรุก หรือจะไปแลกในร้านค้าได้นะครับ เพราะว่าในส่วนของร้านค้าเนี่ยจะมีให้เพื่อนๆแลกนะครับ จะเป็นร้านค้านี้เลื่อนลงมาด้านสุดครับ มันจะมีรูปปั้นอับแสงให้เพื่อนๆแลกเนี่ยเดือนละ ยี่สิบห้า ชิ้นนะครับ ก็สามารถแลกสะสมไปได้ ซึ่งเราจะสามารถ craft อุปกรณ์ตัวนี้ตามในอนาคตได้แน่นอนนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่ได้แลกของต่างๆเนี่ยอย่าลืมทำกิจกรรม Active พวกนี้ไว้ด้วยนะ เพราะว่าของต่างๆที่ผมเคยทำคลิปสอนไว้เนี่ยได้กลับมาใช้แทบจะทั้งหมดเลยนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นสมาคมร้านค้าเนี่ยไว้แลกของต่างๆ Active ไว้ก็จะเป็นอะไรที่เราสามารถทำได้เรื่อยๆ และในกรณีที่หลายๆคนมีเวลาในการเล่นน้อยเนี่ยเราจะสามารถเติบโตกับตัวละครได้อย่างไรบ้างนะครับ หลักๆเลยครับกิจกรรมที่คุณควรทำนั่นก็คือ login นะครับเช็คชื่อปกติเลยได้รับของไปแล้วที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ การที่เพื่อนนะครับเล่นในส่วนของกิจกรรม collab อาจจะไม่ได้มีอะไรเยอะครับแต่ก็สามารถเก็บไปได้นะเพราะกิจกรรม collab เนี่ยสัปดาห์ละสามครั้งครับทุกคนหาเวลาว่างหรือวันไหนก็ได้ครับเล่นไปก็คือลงคนเดียวได้เลยครับปล่อยให้ตัวละครโดนโบรอสตบไปก่อนนะครับเดี๋ยวก็เดี๋ยวไซตามะเนี่ยจะมาชกเพื่อเอาในส่วนของฉายา ซึ่งฉายาพวกนี้ครับมันสามารถแชร์ร่วมกันได้ อะไรก็ตามครับที่สามารถแชร์ร่วมกันได้เพื่อนๆสามารถโอนย้ายไปให้กับตัวละครตัวใหม่ในอนาคตได้ในกรณีที่เขาอาจจะไม่ได้อัพในส่วนของใบเปลี่ยนอาชีพมาให้เราก็สามารถโอนย้ายบางอย่างเนี่ยให้กับตัวละคร แล้วก็ใบอนุญาตฮีโร่ครับใครยังซื้อไม่เต็มก็แนะนำว่าซื้อให้เต็มนะ เพราะว่าของที่ได้กลับมาเนี่ยค่อนข้างคุ้มนะครับ เพียงแค่ทุกคน active ครับเพื่อนๆก็สามารถได้รับของพวกนี้ไปแล้วแน่นอน และนอกจากนั้นครับก็อย่าลืมในส่วนของการทำกิจกรรมที่ตัวเกมให้มานะครับ นอกจากนั้นนะเป็นกิจวัตรประจำวันของเราปกตินะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของโลกทดลองครับสัปดาห์ละสามครั้งนะครับก็ลงได้เลยแล้วก็ขนแกะช่วงเสาร์อาทิตย์ลงทำการฟาร์มทองส่วนทองที่ไม่ล็อกเนี่ยเพื่อนๆสามารถนำไปขายในร้านค้าฝากขายกันได้นะครับราคาก็จะเริ่มลงไปเรื่อยๆนะครับแต่ละเซิร์ฟราคามันก็จะแตกต่างกันไป ซึ่งผมเชื่อว่าในช่วงของตัวเกมเพิ่มอาชีพใหม่มา น่าจะดึงผู้เล่นกลับมาได้พอสมควร ในช่วงนั้นครับบางอย่างอาจจะกลับมามีราคาอีกครั้งหนึ่งเราก็สามารถเอาของพวกนี้ครับมาขายอีกรอบหนึ่งก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นอีกช่วงหนึ่งครับที่จะมีการอัปเดตเข้ามาของอาชีพใหม่ของตัวเกม Crystal of Atlan ก็หวังว่าทุกคนยังคงเล่นเกมนี้กันอยู่นะครับ ส่วนตัวแล้วผมก็ยังคงเล่นเกมนี้อยู่เรื่อยๆนะครับ อาจจะไม่ได้ลงคลิปถี่เหมือนทุกครั้งหรือว่าอาจจะไม่ได้ live stream แล้ว แต่ก็ยังคงอัปเดตตัวละครแล้วก็ลงคลิปสัปดาห์ละ สองถึงสาม คลิปไปเรื่อยๆ ยังไงสุดท้ายแล้วเกมนี้ก็เป็นเกมที่เล่นได้ยาวๆนะครับสำหรับวันนี้คงมีเพียงเท่านี้ครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันไว้ด้วยนะ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใน part ต่อไป บ๊ายบาย สวัสดีครับ